ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิว ปิล็อก ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เดี๋ยวจะพาไปชม
ผมมาผมวิวเลย วัดขนาดเพิ่งเจอที่นั่นมาหยกๆกัน
โอ้โห มองจากกล้องไม่ค่อยลึก แต่ถ้ามาอยู่สถานที่จริงๆนี่ลึกมาก แล้วก็สูงมาก มีรถขายไอติมด้วย ดูจากกล้องอ่ะ มันจะไม่ค่อย เห็นว่าลึก แต่ถ้ามาดูตรงจริงๆอ่ะ ลึกมาก
เอามาเดี๋ยวทำให้ดู ดูนะ เต็มเต็ม ยังลึกเลยฮะสุดลูกหูลูกตา โอ้ ตอนนี้เดินทางมาถึง ทางที่จะเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เป็นเวลาสี่โมงตรงเป๊ะเลยของวันที่เก้ามกราคมครับ ถนนลอยฟ้าเหมือนกันครับที่นี่ข้างทางจะเป็นป่าไผ่เยอะเลย แต่ แอบมองลอดช่องลงไป อยู่บนดอยสูงใจวิวไม่แพ้ที่น่านเลย สุดๆเหมือนกันครับที่นี่ ก็มีพรรคพวกตามกันมาหลายเหมือนกันนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
พวกมอเตอร์ไซค์ ก็จะถึงละ อีกสี่ร้อยเมตรแล้วสามร้อยเมตรแล้ว อุทยานทางมันชันคดเคี้ยวชันไม่มากแต่คดเคี้ยวเยอะ เวียนหัวครับถึงแล้วครับ เนี่ยทางเข้า
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
ครับผมทางเข้าอุทยานครับ เรายังไม่ไปอีตองนะครับอีตองเราจะไปพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เราจะเข้าทองผาภูมิก่อน มาถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ อากาศก็ประมาณยี่สิบสามองศานะครับตอนนี้ มาเช็คอินก่อน มีพักพวกเดินกันมาหลายคัน แต่เขาตามกันไปนู่นแล้วครับอีตองไปล็อกละ เดี๋ยวอีตองไปล็อกเราจะไปพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ลานเขาสวยมาก บรรยากาศทางเข้านะฮะ <laughs> อุทยานชาติทองผาภูมิ ถนนคดเคี้ยวไม่ธรรมดาครับประมาณยี่สิบกิโล สูงชันไม่แพ้เมืองน่าน ทางเข้าอุทยานครับมาถึงแล้ว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้เดี๋ยวรอดูหน่อยกันนะครับไป
เลี้ยว
นั่นไง
ทางไหน
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ลานกลางเต็นท์ตรงไป
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาโอเคเสร็จสิ้น
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เนี่ยลานกลางเต็นท์ตรงไป
จุดชมวิวลานกางเต็นท์ตรงไป
ใช่ถ้าบริการแล้วไปได้เลย
ลานอาหาร โอเค ไปครับทางดีมากเลยครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิถนน เป็นปูนหมดเลย
เป็นปูนตั้งแต่ทางขึ้นมาเลยอ่ะยี่สิบกว่าโลอ่ะ
ทางขึ้นมาเลย ถูกต้อง
ปูนหมดเลย
ลานกางเต็นท์ยังตรงไปอยู่
ไปทางนู้นลาน
โอเค ที่ทำการไปทางนู้น
ดินแดนอากาศหนาวและม่านหมอก
โอเค
อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
ดินแดนเลยเหรอ
อืม
ก็ลองสัมผัสดูนะ <laughs> คืนนี้ จะเจออะไรบ้าง
ซ้ายมือเป็นร้านสวัสดิการ นู่นกางเต็นท์ไปทางขวา
ครับเดี๋ยวแวะชมสวัสดิการหน่อยดิ มีคนไหม ถ่ายหน่อยดิ โอ้ไม่มีคนนะแม่ ไม่มีใครอยู่ โอเคไปถึงจุดชมวิวลานกางเต็นท์ อุ้ยชันเหมือนกันนะนะเดี๋ยว
คือขอให้รถเข้าถึงก็โอเคแล้วนะ พูดถึงอะที่กางเต็นท์อะเขาห้ามปิ้งย่างอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมด
เมื่อกี้เหรอ
อืมเขาบอกมาแล้ว
ผัดอะไรได้
ได้
อืม ปิ้งย่างมันจะเกิดควัน
มันไปรบกวนสัตว์ป่ะ
อืมเป็นไปได้ อืม
น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้
โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันวะ นี่แน่หล่อมาเชีย <laughs>
พักบ้านหรือกางเต็นท์ครับเนี่ย
กางเต็นท์ครับ
กางไว้ยังครับ
ยังครับ
เออจะเอาวิวสวยไหมอ่ะ
เอาสวยไม่สวย <laughs> ตรงไหนอะครับตรงไหน
เอาไหม อย่าให้จอดดูลานบนก่อน
ครับ
แล้วถ้าไม่ถูกใจค่อยไปลานล่าง
อ๋อครับ แกน่ารักนะเนี่ย
น่ารักจริง
เออ
มีการนำไปอีกอะ
เนินกูดดอยโอ้ โอ้เดี๋ยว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  อ๋อรถเข้าไปจอดตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ กรุณาดับเครื่องยนต์ พอพอ
อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะคะ เนินกูดดอยช้างเผือก เดี๋ยวจะพาไปดูลาน จะมีสองลาน ลานบนกับลานล่าง อันนี้เป็นลานบนนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวปะปะปลาย เพราะวันนี้เป็นวันพฤหัส มีโต๊ะให้นั่งเป็นจุดๆ นี่เป็นเต็นท์ของอุทยาน นี่ค่ะ มีโต๊ะให้นั่งเป็นจุดๆเลย สวยเห็นวิวชัด ตอนนี้คุณออสกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว กำลัง ทำอาหารมื้อเย็น
หุงข้าว
ใช่หุงข้าว
หุงข้าวเช็ดน้ำ ไม่เคยมานานแล้ว
นี่คุณออสหุงข้าวเช็ดน้ำอยู่
ไม่เคยทำมาหลายปีแล้วจากจะลองดู เพราะว่าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไม่เอามาครับ ลองดูแบบเดิมๆแบบเดิมๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์หนึ่งนะคะ ลานกลางเต็นท์หนึ่ง จะเห็นวิวข้างล่างสวยเลย ขึ้นมาสูงมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด ที่เขาให้เอารถมาจอด เพื่อที่จะเอาของลงที่ลานกางเต็นท์หนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยว เขาจะให้เอารถไปจอดรวมกันตรง ลานกางเต็นท์สอง ตรงนี้จะมีห้องน้ำสองจุด จุดแรกจะเป็นห้องน้ำของลานกางเต็นท์หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ จะจะแยกชายหญิง ห้องน้ำสะอาด จะมีรองเท้าไว้ให้เปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ อ่างล้างมือ แล้วก็ห้องชักโครก เดี๋ยวจะพาไปดูลานกางเต็นท์สอง จะถัดจากลานกางเต็นท์หนึ่งลงไป ลานกางเต็นท์สองก็จะมีห้องน้ำแยกให้ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถ ให้ให้เอารถมาจอดรวมกันตรงนี้ หลังจากเอาของลงเพื่อกางเต็นท์เสร็จแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของลานกางเต็นท์สอง นี่เป็นลานกางเต็นท์สอง ชื่อว่า เนินช้างเผือก จะมีโต๊ะให้นั่งเหมือนกัน ก็จะมีจุดให้ ทิ้งขยะ ล้างภาชนะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากได้วิวสวยๆก็ต้องขนของไกลนิดนึง ลานกางเต็นท์หนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้วิว สวยๆก็ต้อง ขนของไกลนิดนึง แต่ของโฟล์คซองลองเที่ยว เต็นท์มันใหญ่ เลยต้องอยู่ใกล้กับ ที่จอดรถ เดินมาดูวิวเอา แล้วอีกอย่างหนึ่งของมันเยอะ ก็เลยไม่อยากจะเดินไกล เอาใกล้ๆดีกว่า นี่ค่ะ อันเนี้ยจริงๆลึกมาก แต่ว่ามองแล้วจากกล้องอ่ะ จะไม่ค่อยเห็นว่าลึกเท่าไหร่ แต่ถ้าท่านมายืนเองเนี่ย โหจะรู้เลยว่าลึกมาก ไอ้ภูเขาที่แหลมๆที่เห็นลิบๆนั่นน่ะ สูงพอๆกันเลยนะคะ นี่จะเป็นเต็นท์ของอุทยานที่ลานกลางเต็นท์สองอันนี้บรรยากาศลานกลางเต็นท์สองนะคะ ก็คล้ายๆกับลานกลางเต็นท์หนึ่งบรรยากาศตอนเช้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เมื่อคืนลมแรงมาก แล้วก็หนาว อากาศสบาย พระอาทิตย์กำลังขึ้น ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมากๆเลย
มาแล้วครับดีคอฟฟี่เก็บไว้แล้วนะเนี่ย ไม่มีแบรนด์ให้ดูแล้ว ตอนนี้ก็เป็นโอ้โหบรรยากาศ หอมกลุ่นทั่วเตา ดีคอฟฟี่ จากในร้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์อาราบิก้า บรรยากาศ บนดอยบนหน้าผาเลยล่ะครับ โอ้โหอากาศหนาวลมแรงด้วยครับวันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ กาแฟหน่อยนะครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ตอนนี้ออกจากอุทยานทองผาภูมิครับมาบ้านอีต่อง ระยะทางอีกแปดกิโลเมตร ก็เดี๋ยวถ้าใกล้จะถึงแล้วจะบันทึกภาพให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง อีต่อง ปิล็อก แล้วครับถึงหรือยังก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นทางเข้าแล้วล่ะ
มีป้ายบอก
มันเป็นเมืองเมืองแร่เก่านะครับเป็นเมืองแร่เก่า
ป้ายบอก ป้ายบอกยินดีต้อนรับแล้ว
หมู่บ้าน เอ่อเป็นเมืองแร่เก่า
ร้านชาวเหมือง
ก็
มีกาแฟด้วย
โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นรถ นักท่องรับนักท่องเที่ยว ขึ้นไปเที่ยว
มีสถานีตำรวจภูธรปีล็อกด้วยนะ
บ้านอีตอง
นี่
มีข้าวแกงปักใต้ ข้าวแกงปักใต้
ไม่
โอ้ทางมันชันครับขึ้นปลายเขาเลยฮะ
ทาง ทางชันจริง
แต่ชันไม่มากแต่ว่าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถนนก็กว้างพอสมควรไม่แคบจนเกินไป รถสี่ล้อสวนกันได้ ไม่ต้องตกใจ ลงมาในหุบครับ นู่นทางขวามือครับมันจะมีโอ้เป็นตึกเป็นอะไรเยอะเหมือนกันนะ
อืม
คล้ายๆมันไม่ใช่คล้ายสปันนะคนละอย่าง
ไม่ไม่ขายอืม สปันสวยกว่า สปันเป็นเขียวชอุ่ม
อันนี้มันก็เคี้ยวแหละ <laughs> แต่เป็นตึก
แต่อันนี้มันเป็นตึกไง สปันก็จะเป็นแบบ
หรือพื้นที่เขาแบบมันแคบละมั้ง
ใช่
เลยต้องเป็นตึกเป็นชั้นชั้นชั้นหลายๆชั้นเนี่ย
สปันเขาเหมือนกับอยู่ในหุบแล้วแบบ เขียวขจีแล้วแบบว่า
กว้างยาว
มันมันบอกไม่ถูกอะมันสวยอะสีสันสปันอะ
มันยาวยาวไป อืม อันนี้
คือเรามองลงมาแล้วสวยอะสปันอะ
อืม อืมโฮมสเต
นี่ ว่า
ย์มาถึงแล้วครับ
นี่ไง
มาใกล้ถึงละถึงละ อืม
รถมันจะแคบหน่อยนะ
อืมอืมก็เหมือนนู่นเนี่ย
ในคลิปอะ
แม่กำปอง คล้ายๆอย่างนั้นครับอันนี้เป็นที่จอดรถแล้วมั้ง ขวางขึ้นบูชาฟืนสองพัน
มัน หมดแล้วเนี่ยแค่นี้แหละ
แล้วรถลงไป
บ้านก็อยู่ทางนี้อยู่แค่นี้แหละบ้านหมู่บ้านเขาอะ
ต้องข้างล่างเหรอ รถต้องไปจอดข้างล่างหรือไง
ไม่รู้อะ
โอ้ก็มีที่จอดอยู่ประมาณนี้ละมั้ง
เราก็เดิน
แล้วมีอีกไหมทางไป
ไม่มีแล้วมีแค่นี้
ไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหม
อืม
วันนี้คนน้อยวันศุกร์แต่ก็ถือว่าไม่น้อย โอ
ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะอยู่นะ
้นู่นขึ้นไปนู่นอยู่นะ
จะขึ้นไปไหมล่ะ ขึ้นไปดู
ก็ขับรถไป
เออ จอดตรงนี้ก็ไม่มีอะไร
ครับก็มีแต่ถ่ายถ่ายอย่างเดียวครับเราถ่ายบรรยากาศไป
มี ใช่ ถ่ายบรรยากาศ
ครับ นะ
ณอีต่อง
เออเป็นไรอันนี้ก็คือ เออ น่าจะไปที่ไหว้พระ
เออ ใช่ มีวัดอยู่ข้างบนนั่นไง
มีตลาดอีตอง เราก็มาชมบรรยากาศเฉยๆครับ นั่นแหละ
บ้านอีตอง
แม่นอีตอง
บ้านอีตองถึงแล้วบ้านอีตอง
โอเค ไป โอ้เหมืองปิล็อกอยู่ทางขวาแม่ นี่
โอ้เดี๋ยว อ่ะ
อืม
มันถ่ายไม่ มันบังอะ
เอออันนี้คือเหมืองปิล็อกครับ
เวลาถ่ายด้านข้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย
คือ เหมืองเก่าเหมืองเก่า นี่คือเหมืองปิล็อก นี่แหละที่เขาถึงได้มากันเป็นเพราะว่า
มา
มันเป็นแหล่งชุมชนตรงนี้เพราะเขาทำเหมือง อืม
อันนี้จะมีเหมือนคลองเหมือนอะไรอะ
ครับเป็นน้ำลำน้ำ อ่าลงไปถ่ายบรรยากาศสักหน่อยก็ดี
พอเลยอันนี้
ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศ บ้าน ต่างๆ เป็นชุมชน เล็กๆไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ นี่เป็นที่จอดรถ แล้วก็ ประมาณนี้แหละอยู่ในหุบเขาทางน้ำไหลลงมา แล้วก็มีวัดน่าจะมีวัดสองที่มีวัดนู่นอีกที่หนึ่ง ข้างบน ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับคนไม่เยอะวันนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ